ฮัลโหล และนี่ค่ะเราก็อยู่ที่โรงแรม Courtyard by Marriott Taipei นะคะ เราอยู่ที่ชั้น สิบหก ห้องกว้างมากเลย มีทั้งที่นอนนี่นะคะ แล้วก็มีที่แบบโซฟาเล็กๆด้วย แล้วก็มองออกไปวิวสวยเป็นวิวภูเขานะคะ แล้วมองไปไกลๆนู่นตรงนู้นก็เป็นตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนี่นะคะ ตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้องดีมากค่ะ ห้องใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ในโรงแรมก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนาะค่ะ ตู้เสื้อผ้าเข้ามาด้านซ้ายมือก็เหมือน เอ่อ เข้ามาจากประตูก็เหมือนโรงแรมทั่วไปที่ด้านซ้ายมือจะเป็นตู้นะคะ แล้วก็มีชุดคลุม มีเตารีด มีที่เก็บเซฟให้ด้วยนะคะ ปึ๊บ ปิดแล้ว ส่วนด้านซ้ายมืออีกทีนึงก็จะมีน้ำให้ มีการต้มน้ำให้ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วย แต่เสียดายมากที่เรากินกาแฟไม่เป็น ก็เลยอดนะคะ แล้วก็อันนี้ ด้านซ้ายมือนี้น่าจะเป็นชาเนาะ อืม น่าจะเป็นชา เดี๋ยววางก่อน น่าจะเป็นชา แล้วก็มินิบาร์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นมินิบาร์ ถ้ากินในนี้ก็ต้องเสียเงินด้วย สำหรับที่อาบน้ำนะคะ ด้านขวาก็เป็นอ่างอย่างดีเลย แล้วก็ทางด้านซ้ายมือฟึบตรงนี้ก็เป็น เอ่อ โถส้วม แล้วก็ส่วนที่เป็นฝักบัวค่ะ นี่ค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีพวกคิตต่างๆให้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ เอ่อ หมวกอาบน้ำเนาะ อันนี้ชุดทำเล็บตะไบเล็บค่ะ ยาแปรงสีฟัน ยาสีฟัน หวี สบู่ โลชั่นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็แปรงสีฟัน ยาสีฟันเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น เอ่อ ที่โกนหนวดค่ะโอเคค่ะ ก็ให้ดูโรงแรมแล้วก็ห้องพักของ Courtyard by Marriott Taipei นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงก็จะให้ดูโรงแรมแล้วก็สถานที่จัดงานอื่นๆในไต้หวันกันค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ